สวัสดีครับแอดมินโปรเบเกอร์นะครับจากเพจ JSB Trading นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัวกระจก Racing power นะครับเป็นกระจกปลายแฮนด์ ทรง CRG นะครับ ตรงนี้เราจะมาเปิดกล่องให้ดูกันเลยนะครับว่าใน 1 ชุดมีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับพอเปิดออกมากระจกเข้ามาจะมาอย่างนี้นะครับ1ชุดนะครับ อันนี้แอดมิน ไขน็อตออกนะครับให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะอธิบายวิธีการปรับตั้งปรับเซตนะครับ ตัวกระจกนะครับตัว body กระจกกรอบกระจกนะครับจะเป็นอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูปนะครับขาจะเป็นอลูมิเนียมฉีดขึ้นรูปนะครับ เป็นกระจกใสนะครับธรรมดาเห็นได้ไหมครับ นี่นะครับจะมีโลโก้ Racing power นะครับของแท้นะครับชัดเจน นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูอันนี้ก็คือจะเป็นตัวต่อไปแฮนด์นะครับ เราก็ไขน็อตออกมาอย่างนี้นะครับหลุดออกมาปุ๊บ ไปอย่างนี้นะครับง้างออกไป เสร็จแล้วก็จับเข้ามาประกบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไขน็อตเข้าไปนะครับ ในชุดนะครับก็จะมีประแจหกเหลี่ยมนี้มาให้นะครับในการปรับเซตปรับตั้งนะครับ นี่นะครับ เราก็ไขล็อกเข้าไปนะครับ ล็อกนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ติดตั้งเข้าไปกับตัวรถนะครับ เรามาล็อกแน่นกันตัวนี้ปรับนะครับตัวนี้ก็ขยับตรงนี้ขยับเราจะกางเข้ากางออกกี่องศาแล้วแต่ความชอบนะครับ ก็เสร็จแล้วพอเราได้องศาที่เราต้องการเราก็ล็อกไว้นะครับ ล็อกแน่นปุ๊บนี่นะครับ ไม่ขยับแล้วนะครับ นะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วมาดูตัวบอลจอยข้างบนนะครับตัวนี้จะปรับองศานะครับหลายคนจะบอกโอ๊ยทำไมมันหลวมปรับยังไงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับปรับ หมุนให้เท่าๆกันนะครับ พอเราหมุนเข้าไปเท่าๆกันแล้วมันก็จะอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะแน่นขึ้นหรือว่าเราจะจับล็อกไว้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ อันนี้แอดมินใส่กลับด้านนะครับหรือจะใส่กลับลงข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ สนใจกระจก CRG นะครับ Racing power นะครับ สอบถามฝ่ายขายของเราได้ทั่วประเทศนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @JSB Trading นะครับ ขอบคุณครับ